ดึงหน้าหนึ่งครั้งอยู่ได้นานแค่ไหน หัตถการการดึงหน้าหรือที่เรียกว่า Facelift นั้นนะคะ ก็มีการเก็บตัวเลขค่ะ พบว่าอยู่ได้ยาวนานประมาณ 7-10 ปีค่ะ และคำถามต่อมาก็คือว่าและถ้าหากทำหัตถการดึงหน้าก็คือผ่าตัดดึงหน้าแล้วนั้น จะต้องทำอีกหรือไม่คำตอบนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความพอใจของเจ้าตัวค่ะ เพราะถ้าหากไม่พอใจก็อาจจะทำอีกได้ นอกจากนี้แล้วค่ะ บางท่านนะคะ อาจจะไม่ผ่าตัดดึงหน้าอีก แต่เลือกใช้หัตถการที่ไม่ใช่การศัลยกรรม ยกตัวอย่างเช่นการใช้เครื่องมือเลเซอร์ กลุ่ม RF Radio Frequency นะคะ หรือกลุ่ม HIFU ค่ะ High Intensity Focus Ultrasound ค่ะ ก็คือทำให้เกิดการยกกระชับ หรือใช้การร้อยไหมอื่น ๆ ก็ได้ ที่สำคัญเลย การดูแลหลังจากที่ทำหัตถการดึงหน้า Facelift อันนี้สำคัญมากเลย ก็คือการดูแลผิวให้ดีดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รวมไปถึงการทาครีมมอยเจอไรเซอร์แล้วก็การใช้ครีมกันแดดอีกด้วย ก็ฝากเอาไว้ให้คิดนะคะว่าไม่ว่าจะดึงหน้าหรือไม่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอค่ะ